โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะครับผมอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีข่าวตัวละครใหม่ล่าสุดออกมาเลยนะครับผมเป็นตัวละคร Extreme Character ด้วยนะผมก็คือ EX นั่นเองนะผม Zephyr นะครับผมหรือว่า Zeto นั่นเองนะฮะเป็นตัวละครสายโล่สีเขียวนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะเป็นตัว EX นะตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นแค่ตัว Legend ธรรมดาหรือว่าตัวอ่า Limited ธรรมดานะครับผม แต่มันออกมาเป็น EX นะผมผิดคาดมากๆ แล้วตัวละครมันค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับผม แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาดูทางด้านของ trait ของตัวละครกันก่อนเลยนะครับผม trait ติดตัวของตัวละครตัวนี้นะผมเมื่อโจมตีด้วยการโจมตีปกตินะผมจะทำ damage ต่อศัตรูประเภทผล ผู้ใช้พลังผลปีศาจแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผม พร้อมกับเพิ่มเวลา cooldown skill หนึ่งของศัตรูด้วยนะผมถ้าเกิดศัตรูถูกโจมตีนะฮะ ระหว่างที่ตัวละครนี้อยู่ในสถานะ buff พิเศษนะครับหรือว่า buff state นั่นเองนะครับผมจะลด damage ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมพร้อมกับลบสถานะทุกอย่างที่ติดกับตัวมันเองนะครับผมและก็ป้องกันสถานะทุกอย่างที่ศัตรูจะสามารถทำใส่เราได้ด้วยนะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่ามาแก้ทางตัวละครใน meta ปัจจุบันเลยนะผมที่มีตัวสถานะเยอะมากๆนะผม ซึ่งตัวนี้ก็ออกมาเพื่อแก้ตัวเหล่านั้นหมดเลยนะครับผม ถัดมานะผม trait ที่หนึ่งนะผมเมื่อเพื่อนร่วมทีมเราไม่ได้อยู่ในขอบเขตธงของเรานะครับผม เราจะป้องกันการชะงักนะครับผมแล้วก็ไม่โดน knockback ด้วยนะครับผม และยังไม่พอนะผมเมื่อเรา knockback ศัตรูได้นะผมศัตรูที่โดน knockback สำเร็จนะครับผมจะโดนลบ buff attack นะฮะพร้อมกับเด้งเลือดให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้าเกิดโรเจอร์มี stack buff หรือว่าลูฟี่มี stack buff นะผมโดน knockback ก็คือลบ attack buff เหมือนไคโดเลยนะผมก็คือความสามารถคล้ายๆไคโดนะฮะแล้วก็เมื่อเราถูกโจมตีนะผม cooldown skill หนึ่งจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะผมนั่นหมายความว่าเราจะสามารถ spam skill หนึ่งได้ถี่มากขึ้นนะผมต้องบอกเลยว่า skill หนึ่งของตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญกับตัวละครมากๆเลยนะผมเพราะว่ามันสามารถทำให้เป็นอมตะได้ด้วย แล้วก็ทำให้เราอยู่ในสถานะ buff พิเศษด้วยนะผมก็คือจะทำให้เราโหดขึ้นนั่นเองนะครับส่วน trait ที่ สอง ของตัวละครนะผมจะปลดล็อกเมื่อเวล แปดสิบนะครับผมเมื่อเราอยู่ในธงนะผมลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมพร้อมกับเร่ง cooldown skill หนึ่งให้เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมถ้าเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมเราจะเพิ่ม damage ที่ทำต่อศัตรูนะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมเมื่อเราถูกทำให้ล้มนะผมจะลด cooldown skill สองลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะทำให้เราสามารถ spam skill ยิงเลเซอร์ได้ถี่ขึ้นฮะมาต่อด้วยด้านของ skill ของตัวละครตัวนี้นะผม skill ที่หนึ่งนะครับผม Smash Buster นะครับผมจะทำให้ตัวเองนะครับผมติดสถานะ buff พิเศษหรือ buff state นั่นเองนะครับผมและทำ damage ระยะไกลใส่ศัตรูพร้อมกับ knockback ศัตรูด้วยนะครับผมหลังจากกดใช้ skill เราจะเป็นอมตะชั่วคราวนะผมจะเหมือนกับลูฟี่ตอนที่เปลี่ยนเกียร์ของลูฟี่ EX นะครับผมหรือว่าตอนหนวดดำใช้ท่า Black Hole นะครับผมก็จะเป็นอมตะชั่วคราวในระหว่างที่กดใช้นะฮะแล้วก็ถ้าเมื่อเราอยู่ในสถานะ buff พิเศษหรือ buff state นะครับผมการโจมตีปกติจะแรงขึ้นนะผมและการโจมตีครั้งที่สองจะมี knockback ด้วยนะครับผมมาต่อกันที่ skill ที่ สอง ของตัวละครตัวนี้นะผม skill ที่ สอง ของตัวละครตัวนี้จะมี สอง skill นะครับผม skill แรกนะผม Dyna Stone หรือว่าหินไดอาน่านะครับผม skill นี้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งชีวิตนะผมถ้าตายแล้วเกิดมาใหม่นะครับ skill นี้ถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากใช้ skill นี้นะผม skill จะถูกทดแทนด้วย skill Is Your Resolve Set ครับผมหรือว่าได้ตั้งปฏิภาณไว้หรือยังนะผมก็คือเป็น skill ใหม่ที่จะมาทดแทน skill แรกนะผมหลังจากที่กดใช้ skill แรกไปนะผมส่วน skill แรกนะผมจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูนะผมและไม่มีผลต่อการติดคีใดๆนะผมหลังจากที่ใช้นะจะเป็นอมตะชั่วคราวด้วยนะผมแต่ skill นี้ไม่สามารถกดใช้ได้ทันทีทันใดหลังจากเริ่มเกมนะผมมันอาจจะมี cooldown ให้รอสักพักหนึ่งนะผมถึงจะสามารถใช้งานได้นะผมหลังจากนั้นนะฮะ skill ที่สองนะผม Is Your Resolve Set ครับผมก็คือได้ตั้งปฏิภาณไว้หรือยังนะผมจะใช้ได้หลังจากที่ skill ที่หนึ่งถูกใช้ไปแล้วนะคือ Diana Stone นะผมเป็น skill ระยะไกลนะผมขณะที่ใช้จะกันชะงักนะผมพร้อมกับถ้าเกิดใช้ใส่โดนศัตรูนะผมก็จะลด Attack ศัตรูลงด้วยนะผมต่อไปนะผมมาดูทางด้านของการใช้ trait ของตัวละครให้เป็นประโยชน์ของตัวละครตัวนี้กันเลยนะผมตัวละครเซตโต้นะผมสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยติดอยู่ในสถานะ buff พิเศษหรือ buff state ได้นะผมเมื่อใช้ skill หนึ่งนะผมให้เราใช้ประโยชน์จากความสามารถนี้นะผมในการโจมตีปกติรุนแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็และสามารถทำให้ศัตรูถูก knockback ได้ด้วยนะผมให้สังเกตที่มือขวาของตัวละครตัวนี้นะผมถ้ามันเรืองแสงนั่นคือบ่งบอกว่าตัวละครตัวนี้อยู่ในสถานะ buff พิเศษหรือ buff state นั่นเองนะครับผม ระหว่างที่อยู่ในสถานะ buff พิเศษนะผมเราจะลด damage ที่ได้รับลดลงนะผมและกันสถานะทุกอย่างนะครับผม trait ของตัวละครยังสามารถทำให้ตัวละครเนี่ยกันชะงักนะผมและกัน knockback ได้ด้วยนะผมเมื่อเพื่อนในทีมไม่อยู่ในขอบเขตธงของเรานะฮะ ตัวละครตัวนี้สามารถสู้กับศัตรูพร้อมๆกันหลายๆตัวได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะมันอึดมากๆเลยนะครับผม ระหว่างที่ตัวละครนี้อยู่ในสถานะ buff พิเศษนะผมเราสามารถใช้ skill หรือการโจมตีปกติใส่ศัตรูได้รุนแรงกว่าปกติและยังทำให้ศัตรูถูกลบ buff damage ลงด้วยนะผมการลบ buff damage ศัตรูลงนะผมจะทำให้เรากันธงได้ง่ายขึ้นเพราะว่าศัตรูจะตีเราไม่เข้านั่นเองนะผมและตัวละครนี้ยังมี trait ในการที่เอาไว้สู้กับตัวละครประเภทผู้ใช้พลังผลปีศาจได้อีกด้วยนะผมถ้าหากว่าเรากำลังเห็นว่าเพื่อนกำลังโดนผู้ใช้พลังผลปีศาจจัดการอยู่นะผมเราสามารถที่จะตัดสินใจเปลี่ยนเป้าหมายเพื่อไปช่วยเพื่อนเราจัดการผู้ใช้พลังผลปีศาจก่อนได้นะผมเพื่อจะได้ให้ทีมเราได้เปรียบนะผมแล้วก็พยายามอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบนะครับผมแล้วก็พยายามโซนพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะผมเพื่อจะให้ทีมเราได้รับชัยชนะนะครับผม โอเคครับต่อไปนะผมมาดูเรื่องเทคนิคการใช้ skill ของตัวละครตัวนี้นะผมเทคนิคการใช้ skill ที่หนึ่งนะผมสามารถทำให้เราโจมตีศัตรูในขณะที่เราเป็นอมตะพร้อมกับติดสถานะ buff พิเศษหลังจากใช้ skill ด้วยนะครับผมแล้วก็มีหลายวิธีในการประยุกต์ใช้ skill นี้นะครับผมอยากให้ความสำคัญของการใช้ skill เนี้ยในการที่ทำให้เราได้รับ buff พิเศษมากกว่าในการที่จะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับผมเพราะว่าดีกว่าการกัก skill ไว้นะครับผมหรือว่าให้มองไปในทางของการใช้ skill นี้เพื่อหลบ damage ของศัตรูนะครับผมแล้วก็สวน skill กลับไปจะดีกว่านะครับผม ส่วนเทคนิคอันต่อไปนะผมคือการใช้ skill สอง skill ที่หนึ่งนะผมคือหินไดอาน่านะผมคือ skill ที่สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งชีวิตนะผมเป็น skill ที่มีความรุนแรงมากเลยนะผมแล้วก็สามารถสร้าง damage ได้เป็นวงกว้างสุดๆเลยนะผม skill นี้เราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้หรือว่าจะใช้ทันทีเลยก็ได้นะผมพยายามประยุกต์และหาช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการใช้งานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในเกมด้วยนะครับผมน่าจะดีที่สุดนะฮะส่วนเทคนิคการใช้ skill สอง skill ที่สองนะครับผมเป็น skill ระยะไกลนะครับผมที่สามารถใช้ป้องกันธงหรือช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมโดยที่เราไม่ต้องออกไปจากธงนะครับผมคือ support จากระยะไกลคือแอบยิงจากระยะไกลได้เลยนะครับผมเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะไกลและน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยนะผมเวลาที่เราจะ support เพื่อนที่กำลังไปบุกธงฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนี้นะฮะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับความสามารถของตัวละครตัวนี้แล้วก็เทคนิคการเล่นของตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าน่าสุ่มมากน้อยแค่ไหนหรือตัวละครมันเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับผมย้ำก่อนนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะผมแล้วก็จะได้พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน